ก็ไม่รู้ว่า พี่เขาจะชอบหนูไหม
โอ้กดเสียงต่ำเลยนะฮะจีโน่กดเสียงต่ำเลย
ตั้งแต่เขาออกมาจากกระสวยอะ
ครับ
ซียังไม่ละสายตาจากเขาเลย
โอ้ ทำไมคุณถึงไม่ปิดไฟผู้ชายคนนี้ผมขอคำเดียวเลยนะเริ่มจากเต้เต้
ชอบมาก
บุญรอด
อัน
เป้าหมาย
รู้จัก
ภูเขา
อืม
นนท์
Need
สไปร์
Amazing
คำเดียวมันเสีย Amazing
วงการเกมโชว์ถึงคราวต้องสั่นสะเทือน เมื่อพลังแห่งชายเหนือชายกำลังจะมาสาดกระจายบนเวทีแห่งนี้ เพราะนี่คือ Take Guy Out Thailand ขอเชิญพบกับตัวพ่อและตัวแม่แห่งวงการน้าเน๊กเกษเสพสวัสดิ์ปาลักวงศ์ณอยุธยา และกาละแมพัชรศรีเบญจมาศ
เดินทางมาถึง อี พี ยี่สิบสอง ครับ ที่เราจะเปิดเกมรุกปลุกเกมรับ Take Guy Out Thailand ซีซั่นสอง
เย้
ถ้าเป็นกีฬาก็ต้องบอกว่าโค้งสุดท้ายแล้วตอนนี้ ปลายซีซั่นเข้าไปละบอกเลยว่าอย่าปิดซีซั่นโดยการมายังไงก็ไปอย่างนั้น จับมือกับใครสักคนแล้วเดินออกไปอย่างสง่าผ่าเผยดีกว่า
มืดมาก็มืดไป
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
โพเดียมหลังมีมาเติมหนึ่งคน
ขอต้อนรับนิกนิก
ครบองค์ประชุมแล้วจะรออะไรล่ะครับ ใส่เลยไหมล่ะ
เอาสิ
หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
ผมบอกเลยว่า บรรยากาศที่โพเดียมหลังดูแปลกๆเออ
เออ กาแฟเธอก็ไม่ยอมจับมือเขาอะไรอ่ะ
จับทำไมอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยยังไงอ่ะยังไงอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีในแง่นั้น แต่หนุ่มโสดครับคุณพร้อม
ครับผม
งั้นแนะนำตัวพวกเรารู้จักคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อเต้ครับผม พัฒนากรอดิเรกเกียรตินะครับ เนื้อดีกินแล้วมีประโยชน์
เออ
แต่ถ้าผมอยากสละโสดต้องทำยังไงครับ
เออ
เพราะฉะนั้นเอาละหนุ่มโสดฮะ
ครับ
ถ้าคุณแจ้งเจตจำนงว่าอยากสละโสดแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่า สามสิบ หนุ่มโสดจะช่วยคุณได้หรือเปล่าครับถ้าชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
เอาก็ไม่ดับดิไม่ดับดิ
ไม่ดับนะเอาละอยู่กันครบสามสิบคนเลย ผมสงสัยแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย
อะไรอ่ะ
แถวๆนี้แปลกๆกาแฟคุณเฉลยมาเลยดีกว่าว่าผู้ชายคนนี้มีอะไรไม่ชอบมาพากล
ไม่เฉลยแต่เป็นปริศนาต่อ
ทำไม
แต่คุณก็ไม่ดับไฟ
หนูจะได้ทำกระเช้าขึ้นภูกระดึงค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริง
เธอคิดว่าคนนี้จะได้แน่
หนูทำสิบสี่เครื่องขึ้นภูกระดึงเลยค่ะ
แย่งกันขึ้นเลย ทำไมคนนี้มีอะไรไม่ชอบมาพากลคุณดูรู้จักเขาเป็นการส่วนตัวหรือยังไง
อ่าเราติดตาม channel อะไรสักอย่างที่ลง YouTube อ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่เราก็แบบคลั่งไคล้เขามากคลั่งไคล้เขามาก ติดตาม เขาเป็นเขาเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนมีเสน่ห์เห็นแวบแรกแล้วเฮ้ยไม่นึกว่าเขาจะมาจากกระสวยเพราะว่าเราก็ดูมานานแล้วอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเป็นคนชอบท่องเที่ยวไปผจญภัยตามป่าตามเขาอะไรเงี้ยผู้ชายผจญภัยอย่างเงี้ยชอบ แบบได้กับทาซานอะไรเงี้ย
ปกติเนี่ยมีอะไรเราชอบขอสามคำตอนนี้ผมขอคำเดียวเลยพอเดียมหน้าเตรียมตัวให้ดีนะทุกคนเลยนะ คำถามคือทำไมคุณถึงไม่ปิดไฟผู้ชายคนนี้ผมขอคำเดียวเลยนะเริ่มจากเต้เต้
ชอบมาก
บุญรอด
อัน
นิว
เขามองหนู
ฮะ
เขามองหนู
เขามองหนู
เกินแล้ว
เกินแล้วเกินแล้ว
รัก
รักโอเคป๊อป
หิว
เติ้ล
อยาก
พิมพ์
สั่น
กำดั้ม
ใหญ่
ทูบ
บัก
ปิ๊ง
สูงยาว
เพชร
หวง
โดม
เหงา
ป๊อปอาย
รู้จัก
ภูเขา นนท์
Need
สไป
Amazing
คำเดียวคือ Amazing ครับ Amazing ถามเลย
ภาษาอังกฤษไง เขาเป็นคำเขาเป็นคำ
แหกกฎตลอดแหกกฎตลอดเลย อ่ะทีนี้ลองดูโพเดียมหลังกันบ้าง ให้สองพยางค์นะสองพยางค์เท่านั้นทำไมคุณถึงไม่ปิดไฟผู้ชายคนนี้กาแฟ
แม่เมือง
จีโน่
รักนะ
เน็ต
ดีงาม
คัตเตอร์
พระเจ้า
พี
โอ้เย่
เด็ด มด
แม่เจ้า
ออน
ยูฮู
ซี
ใสใส
สั้น
ยิ้มเก่ง
เบน
อูอา
นิว
น่ารัก
แชมป์
อยากได้
นิกแน็ก
เอากิน
เฟม
ก็ดี
ก็ดี
อ่ะ
นั่นคือทั้งหมดที่พวกเขา
ใหญ่หลวงมาก
นะนั่นคือทั้งหมดที่พวกเขามีความรู้สึกต่อคุณนะฮะ เพราะฉะนั้นเราทำความรู้จักผู้ชายคนนี้มากขึ้น
เออฉันอยากก็รู้อยากรู้ว่าเขาอะไรท่องเที่ยวอะไรผจญโลกอะไร
เอาอย่างนี้ละกัน ให้เห็นความสามารถพิเศษของเขาก่อน
อ่ะได้สิได้สิอย่างนี้น่าจะกวาดอยากย่ายเก่ง
กว่าจะย่างสูงสูงเลยนะฮะเพราะฉะนั้นยกเวทีให้กับหนุ่มโสดเลยนะครับเชิญ
เชิญค่ะ
มันเป็น first impression ที่ดีมากเลยนะ
เออ
โอ้เพอเพอ
เปเอาไว้ให้ลูกนอนค่ะ โอ้ได้
ไม่เคยมีคำนั้นอยู่ในหัวครับ
ใช้บ่อยมาก
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยจริงๆความสุขของหนูค่ะ ไม่มีจะแดกค่ะ
เลือกเอาเลยโอนไวครับ
แปลว่าจ่ายภาษาอังกฤษ
ถ้ามีบ้านก็ขายบ้านนะคะแต่พอดีตอนนี้ไม่มีบ้าน
พร้อมเพย์ก็ต้องพร้อมเปย์ครับ
หาคนเปย์อยู่ครับ
ความสุขชั่วคราวค่ะ
ก็แบบเดินไม่ค่อยตรงค่ะแบบขาแบบปัดๆค่ะ
มันเรียกว่าเป๋
อ๋อเหรอ
คิดไม่ออกจริงๆนะ
ต้องใช้ตังค์ใช่ไหม
เปย์ค่ะที่เราไม่สวยค่ะเราก็ใช้เงินแก้ปัญหาแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะแม่เรารวย
อยากได้ก็ซื้อปะ ก็เคยโดนเปย์
กระเป๋าหนัก ก็ไม่อยากโดนเท ก็คนปัจจุบันนี่แหละค่ะ
ไม่ชอบเปย์ครับชอบโดนเปย์
ก็หนุกดีดิครับ
มันคืออะไรคะน้องอ้นไม่เข้าใจค่ะ
มีเท่าไหร่ทุ่มไม่อั้นครับ
ก็แค่ผูกนอนริมทะเลก็แค่นั้น
หิวก็เปย์
ก็อยากอ่ะ
It's me
ไม่รู้อะไม่มีตังค์
โอ้
แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกันหากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you
ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกัน